สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูสิริสุดาคณะสิริวงศ์อีกแล้วนะคะกับการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ของเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะขอเรียนตั้งใจเรียนและตอบคำถามของคุณครูท้ายคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูวิดีโอนี้กันก่อนค่ะ
พระยาธรรมาธิกร พระวิจิตรนาวี ขอให้เป็นแม่กองสร้างพระนครใหม่ทางฝั่งตะวันออก ที่ตรงนั้นชัยภูมิดีเพราะเป็นหัวแหลม ถ้าสร้างเมืองฟากเดียวจะได้แม่น้ำใหญ่เป็นคูเมือง ที่นั่นมีคนจีนอยู่มาก ขอให้ชาวจีนย้ายไปอยู่ที่คลองวัดสามปลื้มและคลองสามเพ็ง ป้อมปราการที่จะสร้างจงไปรื้อกำแพงกรุงเก่า เอาอิฐมาใช้ประโยชน์ เพื่อเรียกขวัญของชาวอยุธยาทั้งปวงคืนมา
สามปีแห่งการธุระสร้างวังเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีแล้ว พระยาธรรมาธิกร พระวิจิตรนาวี ขอบใจยิ่งนัก ไม่เพียงสองคนเท่านั้นคนอื่นที่ร่วมแรง วังหน้ากรมบวร วังหลังกรมอนุรักษ์ ขอบใจเช่นกัน เราขอเรียกชื่อนครแห่งนี้ว่ากรุงรัตนโกสินทร์
การเป็นไปสมจริงดังพระราชดำรัส ในวาระนั้น หัวใจทุกดวงของคนไทย แล่นมารวมเป็นดวงเดียว มีสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ทอแสงสว่างกลางใจดวงนั้นจนจรัสชัชวาล ฟ้าอันครอบเมืองไทยอยู่นั้น จะรุ่งโรจน์เป็นฟ้าใหม่ อยู่คู่โลก
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณช่องเจ็ดเป็นอย่างสูงนะคะกับละครเรื่องฟ้าใหม่นะคะต้องขอบพระคุณจริงๆนะคะที่ได้ผลิตละครดีๆมาเพื่อให้คุณครูเนี่ยได้ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนนะคะซึ่งทำให้นักเรียนได้เห็นภาพในการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็หวังว่าคงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะต้องขออนุญาตจริงๆนะคะค่ะเมื่อสักครู่นี้นักเรียนเดาได้ว่าน่าจะเรียนวิชาอะไรเอ่ย เอ่อเรียนเรื่องอะไรคะเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการสถาปนาราชธานีนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ อ่าเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือเป็นเหตุการณ์ในการสร้างกรุงใหม่ค่ะซึ่งบุคคลที่นั่งอยู่ด้านบนตรงนั้นนะคะท่านก็คือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนั่นเองซึ่งท่านได้แก้ไขวิกฤตการณ์ในกรุงธนบุรีนะคะจนสงบลงแล้วก็บรรดาขุนนางข้าราชการสมณชีพราหมณ์นะคะแล้วก็อาณาประชาราษฎร์เนี่ยก็ได้พร้อมกันอัญเชิญนะคะให้พระองค์ขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินในวันที่หกเมษายนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งในระยะแรกนะคะพระองค์เนี่ยได้ประทับในพระราชวังเดิมไปพลางๆก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ได้ย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีนะคะข้ามไปอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองซึ่งในฟากตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังในปัจจุบันนั่นเองนะคะแล้วก็พระองค์เนี่ยได้โปรดเกล้าให้สร้างรั้วไม้แทนกำแพงและสร้างพระพลาไม้ชั่วคราวเพื่อทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีค่ะแล้วก็ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดีนั่นเองนะคะ อ่าก็คือรัชกาลที่หนึ่งของเรานี่แหละนะคะแต่ว่า พอมาถึงในช่วงของสมัยรัชกาลที่สามนะคะท่านก็ได้พระองค์ก็ได้ถวายพระนามให้กับรัชกาลที่หนึ่งของเราใหม่ว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้ ในการสร้างบ้านสร้างเมืองนะคะ ท่านก็ได้มีการปรับปรุงบ้านเมืองต่างๆนะคะจนสร้างราชธานีแห่งใหม่เสร็จภายในในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ แปด นะคะแล้วก็ได้โปรดเกล้าให้มีการสมโภชพระนครแล้วก็กระทำพิธีบรมราชาภิเษกอีกครั้งหนึ่งนั่นเองซึ่งแสดงว่าพระองค์นั้นได้ทำการราชาภิเษกถึงสองครั้งด้วยกันนะคะแล้วก็ได้พระราชทานนามให้กับราชธานีใหม่นี้ว่าอะไรเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันค่ะ ใครร้องเป็นร้องตามได้นะคะ ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับชื่อเมืองหลวงของจังของประเทศไทยของเรานั่นเองก็คือกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์นั่นเองโอ้โหยาวมากแม่นะคะแต่เราก็เรียกสั้นๆนะคะว่าเอ่อ กรุงเทพมหานครเนาะนะก็เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะค่ายแคมมี่นะคะสำหรับการทำดนตรีนะคะกับบทเพลงนี้นะคะผลิตเพลงที่มีคุณภาพเพื่อให้นักเรียนสามารถท่องจำชื่อเมืองหลวงของประเทศได้นะคะแล้วก็มีประโยชน์ต่อการเรียนการสอนนะคะขออภัยอย่าอย่าเก็บลิขสิทธิ์กับคุณครูนะคะคือ เอามาใช้นะคะในการสอนนักเรียนให้นักเรียนจะจดจำได้นะคะแล้วก็เห็นภาพรวมนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับชื่อเมืองหลวงของเรานั่นเองนะคะซึ่ง กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ก็คือต่อมาตอนแรกนะตอนแรกเนี่ย บวรรัตนโกสินทร์ใช่ไหมคะทีนี้ ทีนี้เนี่ยในในช่วงของ ในช่วงของพระพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เปลี่ยนชื่อนะคะจริงๆแล้วอันนักเรียนเห็นตรงนี้ไหมกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์แต่แต่ก่อนเนี่ยคือบวรรัตนโกสินทร์นะคะแต่ว่าในรัชกาลที่สี่นะคะพระพระบาทสมเด็จเอ่อสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้เปลี่ยนนะคะเป็นอมรรัตนโกสินทร์นะคะแล้วก็นอกนั้นก็คงชื่อไว้ตามเดิมนั่นเองนะคะก็เป็น เอาไม่รู้ว่าประเทศอื่นเขาจะชื่อยาวเหมือนเราบ้างไหมนะคะแต่เราก็มีเอกลักษณ์มากเลยชื่อเมืองหลวงของเรายาวมากเวอร์ <laughs> นะคะค่ะทีนี้เรามาดูนะคะแผนที่นะคะอาณาเขตของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะกรุงรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยในยุคของกรุงธนบุรีเนี่ยซึ่ง จะมีแม่น้ำผ่าตรงกลางใช่ไหมมีแม่น้ำผ่าตรงกลางนะคะแล้วก็เมืองหลวงเนี่ยจะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกนะคะของ พื้นที่นะคะแล้วก็ทางด้านตะวันออกก็จะเป็นชุมชนชาวจีนชุมชนชาวยวนอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรในพระราชวังของกรุงธนบุรีนะคะก็จะมี วัดแจ้งนะคะหรือวัดอรุณราชวรารามแล้วก็ วัดท้ายตลาดนะคะวัดโมลีโลกยารามนั่นเองซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพระบรมมหาราชวังเนาะทีนี้แล้วก็ด้านตรงนี้นะคะเป็นเมืองอกแตกในยุคนั้นเนี่ยก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยมีแนวคิดว่าถ้าสมมติว่าข้าศึกมาโจมตีเนี่ยก็จะสามารถลงทะเลแล้วก็อพยพ อะไรไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อป้องกันเมืองนะคะในยุคนั้นคือเรามีสงครามเนาะแต่ทีนี้เมื่อบ้านเมืองเราเริ่มสงบลงแล้วนะคะก็ มีแนวคิดใหม่นะคะ อ่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยได้ย้ายราชธานีนะจากตรงนี้นะคะนักเรียนย้ายมานะคะอ่านักเรียนสังเกตดูนะย้ายมาฝั่งตะวันออกนะคะย้ายมาฝั่งตะวันออกของ อ่ากรุงธนบุรีนะคะแล้วก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงมีพระราชดำริว่าบริเวณที่ตั้งกรุงธนบุรีถึงแม้ว่าจะเป็นที่ดอนก็จริงนะคะแต่ก็เป็นท้องคุ้ง อ่านักเรียนสังเกตดูนะเป็นที่ดอนแต่เป็นท้องคุ้งนะคะน้ำซ้อตลิ่งอ่าเพราะว่าอ่าจะมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านใช่ไหมน้ำก็จะซ้อตลิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะอ่าส่วนที่ตั้งของพระราชวังก็มีวัดอรุณแล้วก็วัดแจ้งนั่นเองนะคะ เออวัดอรุณแล้วก็วัดโมลีโลกยารามนะคะหรือวัดแจ้งแล้วก็อีกวัดหนึ่งเรียกว่าวัดท้ายตลาดเนี่ยตั้งขนาดสองข้างทำให้ไม่สะดวกต่อการที่จะขยายราชธานีนะคะก็เลยได้อพยพผู้คนเอออพยพ อ่ะได้โยกย้ายเมืองนะคะมาอยู่ทางฝั่งตะวันออกนะคะอ่าแล้วก็พระองค์ก็ได้ ขุดคลองนะคะเป็นคูเมืองนะคะทางด้านเหนือแล้วด้านตะวันออกแล้วก็ พอขุดคลองแล้วเนี่ยมันก็สามารถป้องกันพระนครให้รอดพ้นจากการโจมตีของข้าศึกได้นะคะ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะบริเวณนอกคูเมืองเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มที่เกิดจากการตื้นเขินของทะเลข้าศึกข้าศึกจะยกทัพมาด้านนี้ก็กระทำได้ยากนั่นเองก็เลยย้ายราชธานีนะคะจากกรุงธนบุรีมาตั้งอยู่ที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างดังกล่าวนักเรียนสังเกตดูเห็นไหมอันนี้เป็นภาพของกรุงธนบุรีนะเราก็ย้ายเมืองหลวงนะคะมาตั้งไว้อยู่ตรงนี้นั่นเองนี่ไง อ่านะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะคะ ซึ่ง อ่าในระหว่างที่ย้ายนะคะก็มีการสร้างพระบรมมหาราชวังนะคะแล้วก็ในพระบรมมหาราชวังเนี่ยก็มีวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะหรือวัดพระแก้วอยู่ในภายในพระบรมมหาราชวังนะคะซึ่งก็ได้สร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะในปีพศสองพัน ปีพุทธศักราชสองพันสามร้อยยี่สิบห้านั่นเองนะคะ อ่า นะเห็นไหมอ่าอันนี้ก็เป็นภาพให้นักเรียนเห็นนะคะอ่ากรุงเทพไอ กรุงเทพของเราก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะตามแผนที่ ของปัจจุบันเนาะทีนี้เนี่ยการที่เราอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะก็มีผลดีต่อการทำให้ราชธานีเกิดความเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดผลดีอย่างไรกันบ้างนะ โอ้อันนี้ก็คือวัดพระพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ อันนี้ภายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามคือคือเมื่อกี้คุณครูได้พูดออกไปแล้วแล้วคุณครูก็ยังไม่ทันได้เปิดภาพให้นักเรียนดูเนาะอ่านี่นะคือวัดพระแก้วนั่นเองส่วนใหญ่คนไทยเราก็จะรู้จักในนามของคำว่าวัดพระแก้วมรกตเนาะแต่ชื่อเต็มๆของวัดนี้นะคะก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นวัดเดียวที่ไม่มี พระนะคะไม่มีพระอยู่ ในวัดนะนักเรียนนะ อ่ะอันนี้เป็นภายในนะคะ สวยงามสวยงามมากเลย ถ้า พวกเรามีโอกาสนะคะ ก็ควรไปสักการะนะคะ พระแก้วมรกตแล้วก็ไปสักการะพระพุทธรูปนะคะ อยู่ที่ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยเคยไปสองครั้งแล้วโอยังติดอกติดใจอยู่เลยยังอยากจะกลับไปอีกหลายๆ ครั้งเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการรวบรวมเอาในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยของเราเนี่ยเอาไว้อยู่ในตรงนี้นะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะมากนะคะ นักเรียน อ่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวเนาะ อ่าทีนี้เรามาดูปัจจัยในการทำให้กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย เกิดความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีอะไรบ้างซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิด เกิด ความเจริญรุ่งเรืองนะคะครูก็งงอยู่อ่าอันดับแรกเลยก็คือพื้นที่เป็นหัวแหลมนะคะ มีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคูเมืองด้านตะวันตกและด้านใต้ ขุดคลองด้านเหนือและด้านตะวันออกสามารถป้องกันข้าศึกได้เป็นอย่างดีค่ะ อันที่สองคือพื้นที่นอกคูเมืองด้านตะวันออกเป็นพื้นที่ลุ่มทะเลตมนะคะ เป็นด่านป้องกันข้าศึกได้เป็นอย่างดี และอันที่สามก็คือสามารถขยายเมืองออกไปได้เรื่อยๆ เนื่องจากเป็นท้องทุ่งโล่งนั่นเองค่ะ ทีนี้ปัจจัยสำคัญในการสร้างความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของกรุงรัตนโกสินทร์จนเป็นกรุงเทพมหานครในปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยก็คือหนึ่งเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรมีเส้นทางออกสู่ทะเลค่ะทำให้สะดวกในการติดต่อค้าขายกับต่างชาติได้สะดวกนั่นเองนะคะ อันที่สองก็คือมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันออกเฉียงใต้พัดผ่านค่ะทำให้มีความมีฝนตกชุกนะคะ แล้วก็เหมาะแก่การเพาะปลูกนั่นเองค่ะ อันที่สามค่ะ มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านลงสู่อ่าวไทยค่ะทำให้เหมาะสมในการเพาะปลูกแล้วก็เป็นประโยชน์ในการค้าขายด้วยค่ะ และอันที่สี่นะคะอ๋อแม่น้ำที่ไหลไหลผ่านนะคะ ก็คือแม่น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง แล้วก็แม่น้ำบางปะกงนั่นเองค่ะอ่าอันที่สี่ค่ะ เป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรม เป็นศูนย์รวมการขยายตัวทางด้านวัฒนธรรมนั่นเอง เพราะในสมัยโบราณนะคะ อาณาจักรของไทยเราเนี่ยเป็นจุดพักของพ่อค้าจากดินแดนต่างๆนั่นเองนะคะ ซึ่งพ่อค้าเนี่ยก็เดินทางมาค้าขายระหว่างดินแดนในซีกโลกตะวันออกและก็ซีกโลกตะวันตก ก็เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาณาจักรไทยนะคะ เพราะว่าเอ่อใครๆก็ต้องเวลาจะขึ้นไปทางเหนือก็ต้องผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาขับเรือขึ้นไปใช่ไหมอ่าการค้าขายอะไรต่างๆก็จะติดทะเลนะคะ ก็ก็เลยทำให้เอ่อทางภาคเหนือจะลงมาทาทาต้องผ่านภาคกลางใช่ไหมภาคใต้จะขึ้นมาก็ผ่านภาคกลางอีสานหรืออะไรต่างๆ ทุกคนจะมารวมกันอยู่ตรงกลางหมดก็เลยทำให้มีความเอ่อเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็พัฒนาเป็นเมือง เป็นราชธานีได้นั่นเองนะคะและสุดท้ายค่ะก็คือพระปรีชาของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีนะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับสถานการณ์บ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นด้านการป้องกันพระราชอาณาจักรการเสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางด้านต่างๆเกิดขึ้นกับบ้านเมืองแล้วก็ราษฎรของพระองค์เองนะคะ แล้วก็เป็นส่วนรวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูพัฒนาการนะคะ พัฒนาการของการปกครองในกรุงรัตนโกสินทร์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยได้สถาปนาเป็นราชธานีเนี่ยในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึงปีพุทธศักราช พุทธศักราช สองพันสามร้อย เก้าสิบสี่ นะคะ ก็ เป็นอันสิ้นสุดนะคะในเรื่องของการปกครอง ของสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนาะ ทีนี้เรามาดูว่าตอนต้นเนี่ยเขามีการปกครองบ้านเมืองอย่างไรนะคะ อ่า ในการบริหารราชการแผ่นดินในเขตราชธานีนี้นะคะ ในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยจะมีพระบรมมหาราชวังเนี่ยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์นะคะ ในฐานะที่พระองค์เนี่ยเป็นประมุขของพระราชอาณาจักร แล้วก็มีหน่วยงานที่ควบคุม ซึ่งอยู่ภายใต้การบัญชาการของอัครมหาเสนาบดีอยู่สองกรมด้วยกัน แล้วก็ มีสี่กรมนะคะ ตามลำดับนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น กรมมหาดไทยแล้วก็กรมกลาโหมนะคะ กรมมหาดไทยนี้นะคะ เป็นก็จะมีอัครเสนาบดีดำรงตำแหน่งเป็นสมุหนายกเป็นผู้บังคับบัญชา ตรงนี้นะคะ อ่าดูแลรับผิดชอบฝ่ายพลเรือนทั่วไปและควบคุมหัวเมืองฝ่ายเหนือทั้งด้านพลเรือนแล้วก็ ด้านทหารแล้วก็ด้านพลเรือนนะคะ แล้วก็อีกกรมหนึ่งค่ะ เรียกว่า กรมกลาโหมค่ะ กรมกลาโหมนี้ก็จะมีอัครมหาเสนาบดีเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นสมุหพระกลาโหมค่ะ เป็นผู้บังคับบัญชาดูแลรับผิดชอบฝ่ายทหารทั่วไปและควบคุมหัวเมืองฝ่ายใต้ทั้งหมดนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการแบ่งแยกย่อยออกไปนะคะ ก็คือเป็นกรมเมือง กรมเมืองเนี่ยก็จะมีเสนาบดีเป็นผู้ดูแลความสงบเรียบร้อย ซึ่งทำหน้าที่ในการตัดสินคดีความต่างๆในเขตราชธานีค่ะ แล้วก็จะมีกรมวังนะคะ มีเสนาบดีเป็นผู้มีหน้าที่ในการรับผิดชอบเกี่ยวกับพระราชมณเฑียร แล้วก็พระราชวังพระราชพิธีต่างๆ แล้วก็ตัดสินคดีความในเขตพระราชวังนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ กรมท่านั่นเองนะคะ มีเสนาบดีเป็นผู้มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับเงินรายรับรายจ่ายของแผ่นดินนะคะ พิจารณาคดีเกี่ยวกับพระราชทรัพย์ หลวงนะคะ ติดต่อรับรองชาว ต่างประเทศที่มาติดต่อค้าขาย แล้วก็ทำสัญญาทางพระราชไมตรีกับต่างประเทศ แล้วก็ดูแลบังคับบัญชาหัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันออกตั้ง ทั้งทางด้านทหารแล้วก็ทางด้านพลเรือนด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็อันอันที่สามค่ะ ก็คือกรมนาค่ะ ก็มีหน้าที่ มีเสนาบดีนะคะ เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบรักษานาหลวง เก็บหางข้าวค่านาจากราษฎรนะคะ แล้วก็พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องที่นาโคแล้วก็กระบือนั่นเองนะคะ อ่านอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีกรมอื่นนะคะ ซึ่ง มีอัครเสนาบดีตำแหน่งสมุหพระกลาโหมเนี่ยได้รับผิดชอบก็มีกรมช่างกรมม้ากรมอาสาอะไรต่างๆไล่ลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของการปกครอง การบริหารราชการแผ่นดินในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั่นเองนะคะ อ่าสำหรับหัวเมืองของเขานะคะเขาก็จะมีการแบ่งหัวเมืองออกเป็นสามชั้นด้วยกันนะคะก็จะเรียกว่าหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอกแล้วก็หัวเมืองประเทศราชค่ะหัวเมืองชั้นในนะคะก็จะเป็นหัวเมืองที่อยู่ไม่ห่างจากราชธานีนะคะมีฐานะเป็นหัวเมืองจัตวานั่นเองซึ่งก็จะมีเจ้าเมืองหรือผู้รั้งนะคะเป็นผู้ดูแลค่ะส่วนหัวเมืองชั้นนอกนะคะเป็นหัวเมืองที่อยู่ไกลจากราชธานีแบ่งออกเป็นหัวเมืองชั้นเอกชั้นโทแล้วก็ชั้นตรีนั่นเองค่ะแล้วก็หัวเมืองประเทศราชนะคะก็จะมีเจ้าเมืองเป็นผู้ดูแลค่ะ อ่า ซึ่งเจ้าเมืองที่ดูแลเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ต่างชาติต่างภาษานะคะอยู่ตามแนวชายแดนนั่นเองต้องถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองแล้วก็เครื่องราชบรรณาการต่อพระมหากษัตริย์ที่กรุงเทพกำหนดสามปีต่อหนึ่งครั้งนั่นเองนะคะ อืม อ่าอย่างที่บอกไปค่ะเอาหัวเมืองชั้นในเนี่ยคนที่ปกครองเนี่ยจะไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของราชธานีอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะคะ อืม อ่ะต่อไปนะคะการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นค่ะสำหรับการปกครองในที่ต่างๆนะคะในในท้องที่ต่างๆของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะก็จะมีหมู่บ้านหรือบ้านซึ่งในแต่ละหมู่บ้านก็จะมีผู้ใหญ่บ้านนะคะซึ่งคนที่แต่งตั้งก็คือเจ้าเมืองนะคะแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านให้เป็นหัวหน้านะคะเมื่อหลายหมู่บ้านมารวมกันกลายเป็นตำบลก็จะมีกำนันนะคะซึ่งเจ้าเมืองก็แต่งตั้งให้เป็นหัวหน้านะคะพอหลายตำบลรวมกัน อ่ามากเข้าก็จะกลายเป็นแขวงนะคะก็จะมีเจ้าแขวงเป็นหัวหน้าหลายแขวงรวมกันก็จะกลายเป็นเมืองนะคะแล้วก็มีเจ้าเมืองเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของเมืองนั้นๆนะคะอ่านอกจากนี้การปกครองบ้านเมืองก็จะมีกฎหมายซึ่งเป็นหลักความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนั่นเองนะคะในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยได้ทรง อ่าตั้งนักปราชญ์ราชบัณฑิตแล้วก็ลูกขุน นะคะ ให้รวบรวมกฎหมายตรวจชำระให้ถูกต้องยุติธรรมแล้วก็ตรวจแก้ไขด้วยพระองค์เองแล้วก็เขียนเป็นฉบับหลวงขึ้นสามฉบับด้วยกัน นะคะอ่าเขียนเป็นสามฉบับนะคะก็คือมีอ่าฉบับที่ประทับตราราชสีห์ตราคชสีห์แล้วก็ตราบัวแก้วนะคะแล้วก็ได้มีการรวบรวมโปรดเกล้าให้รวบรวมเก็บรักษาไว้สามแห่งก็คือหอหลวงห้องเครื่องแล้วก็ศาลหลวงนะคะผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่จะคัดลอกก็ได้นะคะแต่ในการชี้ขาดถือเอาฉบับหลวงเป็นหลักนั่นเองนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นประมวลกฎหมายที่ชำระ ขึ้นมาเพื่อใช้ในราชธานีแล้วเขาก็ได้ให้ชื่อกฎหมายนี้ว่ากฎหมายตราสามดวงนั่นเองค่ะค่ะสำหรับเรื่องของอความเป็นมาของราชธานีของเราแล้วก็เรื่องของการเมืองการปกครองนะคะ ของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจค่ะครูขอให้นักเรียนตอบคำถามของคุณครูท้ายคลิปด้วยนะคะคำถามมีดังต่อไปนี้ค่ะ เพราะเหตุใดพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจึงทรงพระประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกถึงสองครั้งค่ะ เพราะเหตุใดพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจึงทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกถึงสองครั้งค่ะ และข้อสองค่ะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงย้ายราชธานีมาอยู่ที่กรุงเทพด้วยเหตุผลใดค่ะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงย้ายราชธานีมาอยู่ที่กรุงเทพเพราะเหตุผลใดค่ะ ค่ะยังไงแล้วขอให้เรียนตอบคำถามของครูนะคะ และขอให้เรียนมีความสุขกับการเรียนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ